แต่เพียงเอกลักษณ์ภาคใต้เนี่ยแทนที่เขาจะใส่ปี๊บใส่ถ้วยใส่กระปุกอะไรเขาเอาใบตาลมาตัดเป็นวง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 แล้วพอเคี่ยวน้ำตาลได้ที่ก็หยอดเป็นวงตากแดดใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยนะ ใบใบตาลใบลานเนี่ยนะ
ใบตาลแต่ใบต้นตาลนะคะ
ใบตาล เอามาทำเป็นวงแล้วก็วางไว้ใช่ไหมแล้วเขาก็มาหยอด
ใช่แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลมาหยอดแล้วก็ตากแดด
อ๋อหยอดให้เขาเต็มแล้วก็ตากแดดผมไม่เคยกินเลยนะครับขนมโคที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะลองกินครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะมันก็เหมือนบัวลอยนะเขาใช้ใช้แป้งประมาณว่าเป็นแป้งบัวลอยนั่นแหละแต่ข้างในเนี่ยเขาใส่เป็นน้ำตาลแว่น
ใช่ค่ะ
น้ำตาลแว่นที่เขาทำเป็นก้อนๆก้อนๆนะเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มาห่อนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม อืม เออ
เป็นขนมโบราณนะลูก
มันแปลกมากเลยแม่
อร่อยไหมตอบแม่ชื่นใจ
เดี๋ยวก่อนดิก่อนตอบอร่อยไหมมันแปลกตรงไหนรู้ไหม เข้าปากปุ๊บใช่ไหมแม่
ใช่
มันเค็ม
เค็มตรงเกลือดิ
นะเพราะมันเค็ม
เกลือในมะพร้าว
พอเจอกัดน้ำตาลโบ๊ะเข้าไป
หวาน
หวานออกมาผสมกับเค็มเออลงตัวเลยอะตาลโตนดอะหอมหอม
แป้งมัน
อร่อยทีเดียว อืมขนมโคของนครศรีธรรมราชสวัสดีครับทุกท่านที่นี่คืองานเกษตรแฟร์นะครับบางเขนนะครับมอเกษตรนะครับ
มี มีร้านคนอื่นนะ แต่ก็กินแบบบางทีมันไม่เหมือนกันเทคนิคแป้งแต่ละคน
มาเจอร้านนี้นะร้านที่ผมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะเขาเรียกว่าขนมโคนะครับของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็อร่อยนะหากินยากด้วยนะครับอ่ะ
ไม่มี ไม่ได้
ทุกท่านนะครับเข้าไปดูนะคุณแม่นะน่ารักมากเลยแล้วก็กรรมวิธีในการทำการขายแล้วก็สอบถามข้อมูล คร่าวๆนะครับว่าขนมโคมีที่มาที่ไปอย่างไรครับผม
คุณนะลูกนะ นี่นะคะ จ้า
โอ้ดีมากเลย <laughs> ลูกค้าทอนตังเอง
ป้าไม่ต้องถอดถุงมือไงไม่งั้นเดี๋ยวถอดข้าวถอดออก
<laughs> ว่าไม่ต้องถอดถุงมือ
ของหนูอย่าลืมขนมลูกตอนตังแล้ว
อืม ไม่บอกนะดูเห็นแวบแรกนึกว่าเป็นบัวลอย ไม่ใช่บัวลอยใช่ไหมคุณแม่
ไม่ใช่ค่ะขนมโคค่ะนี่ค่ะ
ขนมโค
คำอธิบายอยู่นี่เป็นขนมพื้นบ้านภาคใต้
ขนมโค อ๋อคำอธิบายอ่ะเดี๋ยวจะอ่านนะครับ ขนมพื้นบ้านภาคใต้คล้ายขนมต้มของชาวภาคกลาง แตกต่างกันที่ไส้ในด้วยการเน้นใช้วัตถุดิบที่หาหาง่ายในท้องถิ่นขนมโคทำจากมะพร้าวขูดเป็นเส้น ผัดน้ำตาลมะพร้าวส่วนไส้ ขนมโคทำจากน้ำตาลแว่นที่ได้จาก ตาลโตนด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆโอ
ของลูก้ใช่ไหมกล่อง
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำตาลแว่นอยู่นู่นนะลูก
อันนี้เรียกว่าน้ำตาลแว่นก็คือมาจากน้ำตาลโตนด
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วนี้แป้งอะไรครับเนี่ย
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
แป้งข้าวเหนียวสีอันนี้สีเป็นอะไรครับ
อันนี้ข้าวเหนียวดำฟักทองค่ะ
ข้าวเหนียวดำฟักทอง มันแป้งตัวเดียวกับอะไรนะบัวลอยไหม
ใช่ค่ะตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแต่กรรมวิธีเรามาห่ออันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรามาห่อ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
แล้วแต่คุณป้าเขาใส่เลย
อะไรอ่ะลูกของหนูแหละกล่องนี้ หนูจะใส่อะไรอ่ะใส่กล่องนั้นเหรอโอเค
จะกินเลยเหรอ
กินเลย เดินไปถึงไหนกันนะ
หรือว่าค่อยเอาไปกิน กินเลยก็ได้ จะได้แบบถือถือกินกิน ตรงนี้เลยอะค่ะ เข้าเข้าตรงช่องเนี้ยค่ะ มีค่ะเนี่ย
เหมือนบัวลอยเนาะ แต่ความแตกต่าง
ก็พอมันสุกอะมันลอยอะค่ะ
<laughs> แต่คุณแม่บอกว่าสุกแล้วมันลอย แม่ตอบตรงจังเลย นี่ เขามีน้ำตาลอยู่ข้างใน ขายยังไงครับเนี่ย
กล่องละสามห้าค่ะ
กล่องละสามห้ามีกี่ลูกเอ่ย
มีประมาณสิบห้าลูกค่ะ
ประมาณสิบห้ามีคลุกน้ำตาลด้วยใช่ไหมเอ้ยคลุกมะพร้าวด้วย
ใช่ค่ะ
มะพร้าวขูดเนาะ
โห อ่ะลูกของน้องเขาก่อนทอนตังเลยค่ะลูก
ถอนตังเองได้เลยครับลูกค้า คุณแม่เขาบอกอื้อหือร้านนี้ถอนตังเองได้เลย
สามห้า ร้อนนะอย่าเพิ่งกิน
นี่นะ
ได้ลูกได้ ของน้องกล่องหนึ่งเหรอคะ
ที่เราไปทางนี้ไง
เดี๋ยวผมซื้อคุณแม่กล่องหนึ่งเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก่อน
ได้ค่ะ ชวนไปเที่ยวใต้นะคะ
นี่ ใต้ จังหวัดอะไรนะที่เขาขายเยอะๆนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้ยก็จังหวัดเดียวก็ที่ขายมังคุดคัดเลยดิ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ โลละแปดร้อยตอนนี้มังคุดคัด
โล เก้าร้อยเก้าสิบแม่
เหรอวันนั้นฉันซื้อแปดร้อยฉันก็ว่าแพงแล้วนะ
เก้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ไม้หนึ่งมีสองลูกก็ห้าสิบบาท
อืมแต่ลูกซื้อเป็นโลถูกกว่าไหม
ไม่ถูกครับเขาชั่งเหมือนกันเขาชั่งกันใช่ครับเป็นโลเขาก็ชั่ง
พอกันเหรอ
บวกลบคูณหารหารออกมาเสร็จแล้วสองลูกก็ห้าสิบบาทนั่นแหละ
อืม
มันมีลูกใหญ่ลูกเล็กไง
อืม
อ่าอันนี้นอกเรื่องหน่อยพอดีว่าเห็นว่ามังคุดคัดก็เป็นอ่าพื้นถิ่นเดียวกันก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช ขนมโคก็นครศรีธรรมราชเพราะฉะนั้นน่ะอันนี้เรียกว่าเป็นเป็นขนมของชาวภาคใต้ของนครเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีก็หลายจังหวัดนะลูก
มันต้นตำรับมันนะนครนะ
มันมันใช่ค่ะส่วนมากนคร
หรือว่าเขาขายเยอะกันนคร
นครค่ะ
อ่า นี่ตักออกมาแบบนี้ลูกใหญ่กว่านะเนี่ย แล้วน้ำตาลละลายไหมข้างใน
ไม่ละลายค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ก็บอกว่า
หนูทานเลยใช่ไหม
มันลอย
ชุดละสามห้าค่ะ
เอาคุณแม่ใส่ผมก่อนเดี๋ยวผมกิน
จ้า
อ่า
มันคล้ายๆแบบบัวลอย
เขาใจนี่ไงลูกค้าเขาจะเอาน้ำตาลตรงเนี้ย
ถามกี่ลูกอ่ะคุณ
เนี่ย เขาเขาเรียกน้ำตาลแว่นเนี่ย ห่อ
ตาลโตนด
ประมาณสิบห้าสิบหกลูกครับ
อ๋อก็เยอะอยู่ คล้ายๆบัวลอย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คล้ายๆบัวลอยแต่ข้างในไปกินไส้น้ำตาล
ไส้มันละลายไหม
ไม่ค่ะ
กัดแล้วมันก็กรึบกรึบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคุณแม่วางไว้ก่อนเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะ นี่ไงอ๋อนี่น้ำตาลแว่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วขายยังไงน่ะ
น้ำตาลไม่ได้ขายลูก
อ้าวอันนี้มาโชว์เหรอ
โชว์ค่ะ
นึกว่าขาย
สั่งมาเหมือนกันยังมาไม่ถึง
มะพร้าวนี่ก็โชว์ใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
อร่อยนะคะ เคยไปเที่ยวนครเหรอคะ
นครเคยไปครับ ใครๆก็ต้องไปนครมีความหมายพิเศษ
วัดไอ้ไข่เหรอ
<laughs> ไปไปขอไปขอเลข
ไม่ขอเลขวัดไอ้ไข่เหรอเอาอะไรลูกพี่ออส
เก้าอี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีลูก สีน้ำเงินนี่ไง ของพี่หนุนนะขอมาสักตัวไปขโมยมาสักตัว
ก็นอกจากไอ้ไข่แล้วหรือว่าตาไข่แล้วก็ยังมีนะครับขนมโคนะแล้วมังคุดคัดนะครับนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะค่ะ
อ่า
ยาวอะค่ะไม่เนาะ
ไม่ค่ะของ
ไม่มีคิวครับ
ไม่มีค่ะ
เนี่ยปั้นช้านะนะมันมันถือว่าไม่แพงไหม
ชุดนะคะ
กำลังจะบอกว่า กว่าจะได้แต่ละอันใช่
กว่าจะได้สามสิบห้าเนี่ย
ใช่กว่าจะได้สามสิบห้าบาท
เคยกินอยู่เพื่อนอยู่พัทลุงก็เคยทำให้กิน
เขาบอก ใช่ไหมพัทลุงก็มีเนาะ
ข้างในเป็นน้ำตาลมันกินแล้วมันก็ละลายแล้วเข้ากับแป้งแป้งก็จะดี
เอ่ออันนี้ดูสิ
อืม
ไม่ละลายค่ะ
นะ กินแล้วมันก็เข้ากันกับแป้งอ่ะก็
ใช่
ก็กินแล้วมันก็เข้ากันก็เหมือนกับ แต่ตอนนี้ยังไม่ละลายเดี๋ยวพอกินมันก็ละลาย
น้ำตาลโตนดมันเป็นไงมันมันหวานหอมใช่ไหม
ก็เหมือนเหมือนเมืองเพชรอะค่ะ แต่เพียงเอกลักษณ์ภาคใต้เนี่ยแทนที่เขาจะใส่ปี๊บใส่ถ้วยใส่กระปุกอะไร เขาเอาใบตาลมาตัดเป็นวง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 แล้วพอเคี่ยวน้ำตาลได้ที่ก็หยอดเป็นวงตากแดดใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยนะ ใบใบตาลใบลานเนี่ยนะ
ใบตาลแต่ใบต้นตาลนะคะ
ใบตาลเอามาทำเป็นวงแล้วก็วางไว้ใช่ไหมแล้วเขาก็มาหยอด
ใช่แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลมาหยอดแล้วก็ตากแดด
อ๋อหยอดให้เขาเต็มแล้วก็ตากแดด
ใช่ค่ะใช่
กี่วัน
เป็นการถนอมอาหารแต่ลูกเก็บได้เป็นปีนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะเก็บได้เป็นปี
ใช่
เพราะฉะนั้นปีหน้าแม่ก็ต้องมาวางอย่างนี้อีก
ใช่
อันเนี้ยนะ <laughs> โอ้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
เขาขายกิโลหนึ่งถ้าที่นครก็ประมาณห้าสิบบาท
อันเดียวเหรอ
กิโล
กิโลละห้าสิบบาท โอ้นี่ใส่กล่องแบบนี้จุงจริงเลย คุณแม่ก็ใช้มือหยิบนะเพราะว่าเขาไม่ได้สัมผัสตังค์เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่ให้ลูกค้าทอนตังค์
ใช่ค่ะ
ขายที่นี่จนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่โซนไหนเนี่ย
โซนตลาดน้ำค่ะ
โซนตลาดน้ำมีสระน้ำอยู่ตรงนี้มีน้ำพุเนี่ยนะ
ค่ะหอนาฬิกาลูก
อ่า หอนาฬิกา อ่าก็เดินดูด้วยนะนี่นะ
เยลลี่
ขนมโคป้ายแบบนี้ เป็นกระทะทองเหลืองต้มน้ำธรรมดาใส่ใบเตย ความหวานมาจากตรงนี้ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
แป้งนี่ไม่หวานนะแป้งมีออกเค็ม
ไม่หวานค่ะ
นะครับความหวานนี่คือน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลแว่นน้ำตาลแว่นเนี่ย
นครอ่ะ สวยเลย
ยังไงเราคนนครพอเรามาเจอของนครมาขายไงเรารู้สึกไง
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ใจอ่ะ ภูมิใจนะลูกนะ
อืมภูมิใจเนาะ ถามน้องต่อได้ไหม รู้จักมังคุดคัดไหม
ใส่เลย
รู้จักค่ะ
ทอนทอนเองเลย
เคยกินไหม
เคยกิน
แพงไหม
ใส่ถุงไหม
มันก็แพงแต่ว่ามันก็ขั้นตอนมันใช่
ทำยาก เออ ก็มังคุดคัดนี่ก็นครเหมือนกันเนาะ
ใช่
เออ นครนี่มีที่รู้ๆมีสามอย่างเลยเนาะไอ้ไข่ วัดเจดีย์ มังคุดคัด แล้วก็ขนมโค
ขนมลา
เออแล้วก็
ขนม
อย่างที่สี่ก็คือน้องนี่แหละ
อืม
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับคลิปหน้านะครับมีดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับผมจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยนะคลิปนี้กราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณอย่างสูงครับ